สวัสดีครับทุกๆคน สวัสดีคนรักในการปลูกต้นทุเรียน ในวันนี้ก็จะมาแบ่งปันความรู้นะครับ เทคนิควิธีการปลูกต้นทุเรียนเล็ก ให้โตเร็วนะครับ โดยเฉพาะสำหรับมือใหม่ในการปลูกต้นทุเรียนเล็กกันนะครับ ต้นนี้นะครับผมได้ทำการปลูกไว้ก็คือ ต้นทุเรียนเล็กที่ผมทำการเสียบยอดเองนะครับ โดยการเสียบยอดยืนต้นเลยนะครับทุกคน ก็คือขั้นตอนแรกผมจะปลูกนะครับ จะเป็นการปลูกแบบเมล็ด ทุเรียนพื้นบ้าน แล้วก็ทำการเสียบยอด ต้นนี้สวยมากๆนะครับทุกคนใบเขาก็จะเขียว ซึ่งจะเป็นต้นพันธุ์หมอนทองนะครับ ก็คือในช่วงที่เราทำการปลูกต้นทุเรียนเล็กแบบนี้ แนะนำนะครับทุกคนมือใหม่หัดปลูกต้นทุเรียน ถ้าอยากจะให้ต้นทุเรียนเล็กของเราโตเร็วและก็รอด ในช่วงหน้าแล้งนะครับ ก็คือในระยะที่เราทำการปลูกต้นทุเรียนเล็ก ให้เราทำการให้น้ำสม่ำเสมอนะครับทุกคน อย่าให้ต้นทุเรียนเล็กของเราขาดน้ำนะครับ ซึ่งจะทำให้ต้นทุเรียนเล็กของเรา ตายได้นะครับทุกคนถ้าหากขาดน้ำซึ่งในช่วงระยะแรกที่ปลูกให้ทุกคนเน้นรดน้ำนะครับทุกคนทุกวันเลยนะครับทุกคน แล้วก็สังเกตดูว่าต้นทุเรียนเล็กของเรามีการ เริ่มแตกยอดหรือเปล่านะครับถ้าหากต้นทุเรียนเล็กของเราเริ่มมีการแตกยอดนะครับ ขั้นตอนต่อไปก็แนะนำให้ทุกคนทำการ เริ่มทำการใส่ฝุ่นหรือว่าใส่ปุ๋ยได้เลยนะครับทุกคน โดยต้นนี้ที่ผมทำการปลูกไว้ เมื่อต้นทุเรียนเล็กของผม มีการเริ่มแตกยอดแบบนี้นะครับผมก็ทำการเริ่มทำการให้ฝุ่นหรือว่าปุ๋ยนะครับ ซึ่งผมจะเน้นเป็นฝุ่นนะครับทุกคนโดยฝุ่นอินทรีย์ธรรมชาตินะครับ ผมก็เริ่มทำการ ให้รอบๆต้นทุเรียนเล็กนะครับ แล้วก็ผมจะนำเอาฟางนะครับ มาคลุมรอบๆต้นทุเรียนเล็ก ก็คือช่วงนี้จะเป็นช่วงหน้าแล้ง เพื่อจะทำให้ต้นทุเรียนของเรานะครับ ในในระบบของรากนะครับทุกคน ให้มีความเย็นนะครับทุกคน และนอกจากนั้นนะครับผมก็จะทำการ หญ้านะครับทุกคน นำเอาเศษหญ้าเศษใบไม้ต่างๆ คลุมต้นทุเรียนแบบนี้แล้วก็ทำการรดน้ำสม่ำเสมอนะครับ เพียงเท่านี้ก็จะทำให้ต้นทุเรียนของเรา โตเร็วแล้วนะครับ ต้นนี้ใบเขาก็จะเขียว ซึ่งจะเป็นต้นพันธุ์หมอนทอง หลักๆในช่วงหน้าแล้งก็จะเน้นนะครับทุกคนน้ำนะครับ ปัจจัยหลักเลย ก็คือช่วงหน้าแล้งต้นทุเรียนเล็กต้องการน้ำนะครับ เราก็ควรรดน้ำสม่ำเสมอ และในการของการใส่ฝุ่นหรือว่าใส่ปุ๋ย ถ้าหากจะใส่ปุ๋ยก็แนะนำมือใหม่นะครับ สูตรเสมอ สูตร สิบห้า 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 นะครับทุกคน ระยะการใส่ก็ประมาณเดือนละครั้งหนึ่งนะครับ ใส่พอประมาณตามความเหมาะสมนะครับ ก็จะทำให้ต้นทุเรียนเล็กของเราใบเขียวโตเร็วแบบนี้เลยนะครับทุกคน ก็ประมาณนี้นะครับ คลิปนี้ที่มาแบ่งปัน และไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับทุกคน สวัสดีครับ